สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ช้างจะพาเด็กๆ มาทดลองวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า ส้มลอยน้ำ ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันก่อนเลยค่ะ 1. ส้มสองผล 2. โหลใสสองใบ 3. น้ำเปล่า พี่ช้างจะลองนำส้มทั้งสองผลใส่ลงไปในน้ำ เด็กๆลองสังเกตดูสิว่า ส้มทั้งสองผลเมื่ออยู่ในน้ำจะเป็นอย่างไร ว้าว ตอนนี้ส้มทั้งสองผลเป็นอย่างไรคะเด็ก
ส้มลอยน้ำได้ค่ะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ ส้มทั้งสองผลลอยน้ำ แต่ถ้าพี่ช้างนำส้มหนึ่งผลมาปอกเปลือกออก เด็กๆคิดว่าเมื่อใส่ส้มที่ปอกเปลือกออกแล้วลงไปในน้ำผลจะเป็นอย่างไรนะ เด็กๆลองสังเกตไปพร้อมๆกับพี่ช้างนะคะ ว้าว ตอนนี้ผลส้มที่ปอกเปลือกออกเป็นยังไงคะ
ส้มที่ปอกเปลือกจมน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส้มที่ปอกเปลือกออกจมน้ำลงไปแล้ว ต่อไปเด็กๆดูนะคะ ส้มที่เราไม่ได้ปอกเปลือก เป็นยังไงคะเด็กๆ
ส้มที่เราไม่ปอกเปลือกลอยน้ำค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส้มที่เราไม่ได้ปอกเปลือกออกลอยน้ำส่วนส้มที่เราปอกเปลือกออก จมน้ำค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า เพราะอะไรที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะความหนาแน่นของเปลือกส้ม น้อยกว่าความหนาแน่นของน้ำแต่ถ้าเราเอาเปลือกออก ความหนาแน่นจะมากกว่าน้ำส้มที่ปอกเปลือกออกจึงจมน้ำ เอ๊ะ แล้วถ้าเราใช้เป็นผลไม้อย่างอื่น ผลจะเป็นอย่างไรนะ เด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทดลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ